อ้าวจิ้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 ว จิ้วจิ้วจิ้ว
เฮ้ยไอ้ขวาขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอพี่
อะจิ้วจิ้ว
แม่งเอ้ย
โอ้ยไอพี่อุตส่าห์ช่วยยิงเมื่อกี้
กูโดนแรงอีกแล้ว
ใครที่กำลังมองหาร้านขายเกม Steam นะครับก็เว็บนี้นะครับจะเป็นเว็บของพี่เอนะครับอยากได้เกมไวๆสามารถมาซื้อที่ร้านนี้ได้นะครับร้านนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะครับเพราะเป็นร้านของพี่เอนะทุกคนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ Free Fire นะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเมื่อ10ชั่วโมงที่แล้วนะครับเป็นกิจกรรมการส่งของขวัญนะทุกคนนะก็กิจกรรมนี้นะครับนะก็คือเราจะต้องส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับนะก็คือคนที่ส่งเนี่ยนะครับจะได้ดอกกุหลาบนะครับส่วนคนรับเนี่ยจะได้เป็นช็อกโกแลตนะครับไว้แลกรางวัลอีกนะทุกคนนะครับก็คือเนี่ยฮะ เนี่ยไอช็อกโกแลตก็คือกล่องม่วงๆนะครับ แล้วเขาก็บอกว่านะครับ100คนแรกนะของผู้ให้และผู้รับนะครับที่สะสมดอกกุหลาบและช็อกโกแลตสูงสุดนะครับจะได้บัตรสร้างห้องคนละ10ใบ โอเค10ใบแบบฟรีๆนะทุกคนนะครับหลังหมดเวลากิจกรรมวันนี้นะครับถึงวันที่17กุมภาพันธ์เท่านั้นนะทุกคนเนี่ยฮะก็รายละเอียดก็ตามปกเลยนะครับตามรูปเลยนะครับเขาก็จะบอกประมาณนี้ทุกคนนะฮะ เนี่ยผู้ให้ได้รับดอกกุหลาบนะครับใช้แลกตามจำนวนที่กำหนดก็คือ มันจะมีแลกเนี่ยครับแลกเพชรแลกตัวละครแลกอะไรเนี่ยครับมีกล่องด้วยนะครับมีกล่องสุ่มอะไรเงี้ยนะครับส่วนคนรับก็เนี่ยจะได้ช็อกโกแลตมาแลกกล่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวละครจะเป็นก้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าส่งกันยังไงนะครับนะโอเคไปดูกันเลยครับทุกคน โอเคครับหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับนะให้เพื่อนๆนะครับดูตรงร้านค้านะครับเนี่ยตรงเมาส์พี่นะครับ แล้วก็กดไปที่เนี่ยครับส่งของขวัญนะฮะ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมคำว่าวาเลนไทน์นะครับ กล่องของขวัญสีแดงๆด้านบนนะครับโอเค หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีอันดับบอกนะครับทุกคนนะ ว่าอันดับ1ถึง100เนี่ย แต้มเท่าไหร่นะครับนะเห็นไหมแต้มเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันดับความรวยก็คือ คนที่ส่งนะครับนะ ส่วนช็อกโกแลตนี่คือคนที่รับนะครับ โอเคทั้ง2อย่างเนี่ยก็คือจะได้คนละ10ใบนะครับใครติด top 100ทั้ง2อันเนี่ยก็จะได้เป็น20ใบนะทุกคนโอ้โหโคตรเยอะนะครับโอเค ก็หลังจากที่เราส่งนะครับนะ เนี่ยครับ ก็คือแต้มเนี่ยเห็นปะเห็นแต้มปะถ้าเป็น ความรวยนะครับก็คือคนส่งนะครับเวลาเราส่งเนี่ยสินค้าแต่ละอันเนี่ย มันจะมีแต้มของมันนะครับว่าส่งแล้วได้เท่าไหร่นะครับถ้าแต้มถึงตามที่กำหนดเนี่ย เราก็มากดรับได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยครับมีกล่องแห่งความรักนะครับ กล่องประดับศีรษะวาเลนไทน์นะครับแล้วก็มีแคโรลีนนะครับมีชุดเซตด้วยนะฮะ นะครับ โอเคแล้วก็ผู้เล่นฮอตนะครับผู้เล่นสุดฮอตก็จะเป็นช็อกโกแลตนะครับทุกคนนะครับหลังจากที่เราเก็บแบบว่าส่งแบบรับไม่ใช่ส่งดิรับครบนะครับแล้วก็มากดเอาของขวัญได้นะครับเนี่ยฮะ สูงสุดก็จะเป็นก้านะครับแล้วก็กล่องประดับศีรษะวาเลนไทน์ก็จะได้7นะครับแต่อันนี้พี่ไม่รู้ว่าคืออะไรฮะนะครับ ไม่เคยเปิดเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าส่งแบบเราส่งอะไรแล้วจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับนะ เวลาเราจะส่งนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะเพื่อนๆนะเห็นไหมสมมติชื่อนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ450เพชรนะครับถ้าเราส่งนะก็คือคนส่งนะครับจะได้45 15เอ้ยใช่ดิ45กุหลาบนะครับนะแล้วก็คนที่รับนะครับจะได้เป็นกล่องช็อกโกแลตนะ45นะครับ ก็คือส่งครั้งหนึ่งได้ทั้งคนรับแล้วก็คนส่งนะครับก็แต้มมันจะแยกกันนะฮะ โอเค นะครับเนี่ยครับเราก็เลือกดูได้ครับว่าเนี่ยส่งอะไรได้อะไรบ้างนะครับนะ ส่งกล่อง25ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเราเลือกดูได้นะครับปะ ถ้ากล่องแพงๆก็จะได้แต้มเยอะมากเลยครับเป็น260เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีเพชรเหลือๆแบบอยากส่งตัวละครให้เพื่อนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากส่งชุดส่งอะไรให้เพื่อนอยู่แล้วก็ส่งไปได้นะครับเราก็จะได้เนี่ยครับได้กุหลาบได้ไอเนี้ยนะเพื่อที่จะติดอันดับแรงนะครับใครติดไอ top 100ก็จะได้บัตรวาเลนไทน์นะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนสักตานะครับเพื่อที่คลิปมันจะได้แบบไม่สั้นเกินไปนะทุกคนมา let's go
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็อยู่กับ JarnTeam อะครับ
อยู่แล้วอ่ะ
อยู่แล้วอุ้ยเอ้ยอุ้ยมีคนมาพี่ก็วันนี้ก็จะมาเล่นแบบสกานะครับสกาวาเลนไทน์นะครับสีชมพูพี่ทีมีไหม
โอ้ยนะมี
พี่ทีได้ถาวรนะ
ถาวรเมื่อคืน
ถาวรกี่วันพี่
ฮะ <laughs> ถาวร
<laughs>
เฮ้ยมันสตันโดนเก็บปิดเลย
คือผมก็ถาวรนะครับจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะผมถาวรจริงๆนะครับ
เนี่ย ถาวรกี่เดือนอ่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมันมีคนลงว่ะ
เอ้ย เอ้ยโอ้ยเก็บของไม่ได้เอ้า โอ้ยของไม่ได้
จังหวะนี้หยิบ M14 ครับ
ไปแล้วจ้า
เอ้ย M4 เนี่ยว่ะพุทธวิท
อุ้ยเขาหัวหนึ่งพี่เขาหัวหนึ่งเขาหัวหนึ่งนั่น
หัวแตกหัวแตก
โอ้ยโดนล้านนะครับโดนล้านอีกแล้วอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหช้าเองร้านหมดไปได้
โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ผมยิงเข้าหัวเลยอะครับจามทีมก็แบบมายงมาแย่งอะครับ
เฮ้ย โอ้พี่ขอโทษพี่คมเกินไปน้องรักเฮ้ยตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
นะ ไม่เป็นไรอะครับ ก็ เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
มันยาว
ผมต้องได้สกาก่อนถึงจะคิวคนได้อะเพราะว่า คือจริงๆไม่ถนัดเล่นเราแต่อยากอวดอะรวยเกิน
โอ้จะรวยไปไหนครับ
อยากอวดเฉยๆครับแต่จริงๆเล่นไม่เป็นหรอกนะแต่อยากอวดเฉยๆแค่ได้มาแบบยิงพงยิงปืนก็ดีใจแล้วครับผมเริ่มแบบเริ่มเห้า
ปา มดูหลังพี่ดูหลังพี่ดูหลังพี่อ๋อไงราศีจับไป
พี่อะไร โอ้โหโอ้โหโคตรเท่เลยอะครับ
โอ้อาราม
กี่วันนะพี่กี่วันอะแต่ไม่ได้บอกอะ
กี่วัน ลูกซองเหลือ10 วันละ ลูกซองเหลือ10 วันละ
โอ
F4 จะ F14 จะหมดละเอ้ย
้
F4 เดี๋ยวพูดดิ
โหจบร้าน
เฮ้ย โอ้โห
อะไร
โอ้โหแอบแซบ
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
จังหวะนี้ชาร์จแบบนิวบี้ปั้ง
ตัวนี้มันพวกผม อ๋อไม่ได้คิวอะครับทุกคนก็ดูแล้วกันนะครับว่า
โอ้ ปาล์มต้องหัดอีกเยอะปาล์มจะมารัดพี่อ่ะ
เออ โอ้โห จบละ
<laughs>
คือแบบไม่ไหวอะครับเล่นกับพี่ทีมคือแบบคิวคนเดียวอะครับ
เองก็รู้
คนเดียวหมดแมปอะครับ ก็โหดเกินนะครับพี่ทีมอะครับ
เรื่องรัดไว้ใจผมอะ
หยอก
มีหยอกนะ
จริงแล้วเป็นลูกน้องก็เหลือ32คนแล้วครับก็ ผมก็น่าจะได้ประมาณ15คิวอยู่นะผมว่านะ
นะ เฮ้ยอย่างตอนนี้ได้กี่คิวแล้ว15
ฮะ
คิวแล้ว
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้คิวเลย
ถามว่าตอนนี้จะเจอคนหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
พี่ผมมีอะไรบอก
มีอะไร
พี่ให้ผมคิวได้ไหมเอาหน้าขอเอาหน้าหน่อย
เออได้
ก็โอเคนะครับผมก็ไม่ได้กระซิบอะไรอยู่แล้วนะก็
อ่า
นั่นแหละครับก็ผมก็โหดอยู่แล้ว
ใช่ ไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้กระซิบเลย
ใช่ครับพี่ทีมบอกไปที่ว่า2คิวนั้นใครเป็นคนคิว
หาปาล์มคิวครับ
เห็นไหมผมบอกแล้วนะครับผมไม่กระซิบนะผมบอกแล้วนะครับ
<laughs>
ก็เกมมันบั๊กนะครับว่าจะบอก GM อยู่นะครับว่า
เออ ที่จริงปาล์มยิงแต่สกอร์มาอยู่กับพี่พี่ก็งงใจนะ
ใช่ครับผมใช่แล้วครับ
ใช่
<laughs>
<laughs> แนวไหนวะ
ที่อะไรก็ไม่รู้
เล่นแนวไหนกันอะ
โอ้โหสกาไม่มีเลยอ่ะพี่อยากเล่นสกาครับ
พี่ว่าต้องไปปล้นจากคนอื่นแล้วแหละเพราะว่าช่วงนี้มันเห่อกัน
โอ้ไปขึ้นรถไป
อ้อ
ลงงานหยุดแล้วเดี๋ยวโอเค
ไปเลยครับหัวหน้าขับเลยครับ
อ๋อไปละจ้า
เอาแบบเดือดๆเลยนะ
ได้เลยพี่จัดไปคืออยากเจอคนมากกว่าอยากเจอสกานะจริงๆแล้ว
<laughs> ไม่ต้องใช้ครับ
<laughs> ไม่ต้องใช้แม่งแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยอุ้ยนึกว่าเจอ
เฮ้ยเอาเศษเกาะสองป่ะ
โอ้โหใช้คำว่าติดกับผมไม่ได้นะพี่อย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs> เราจะ
คือผมดราม่านะพี่ทำอย่างเงี้ยกับผมอะ
ไอ้ลูกพี่เอาเกาะสามไหมครับลูกพี่
ผมดราม่า แหม
เอ้ยเดี๋ยวผมตอกเกาะสามไว้เลย
ก็ดูนะครับทุกคนก็ดูนะครับว่าพี่ทีมก็แบบว่าลูกน้องผมอะครับ
<laughs> โอ้
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับพี่ทีมเอาแค่มือซ้ายผมไม่เฉยครับไม่ใช่ลูกน้องนะ
โอ้ ขอเป็นมือขวาได้ไหมครับ มือขวาใช้งานบ่อย
เอามือขวาก็ได้ มือขวาทำอะไร มือขวาใช้งานบ่อยทำอะไรวะ
เล่นเกมคลิกเมาส์ไง
ผมเล่นมือซ้ายนะ
เอามึงเล่นยังไงวะมือซ้าย
โอเคมา
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอคนมาครับ
เราเจอตรงไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ เดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็นนะพี่แอบแซบแอบแซบ
ปาดหมดแม็ก
เฮ้ยขอ ตัวนี้ขอคิว
ได้ยิงแล้วยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
อะไรโอ้ยอะไรวะ
เอ้ย เอ้ยแม่งบักว่ะ โอ้สกอร์บักอีกแล้ว
เฮ้ย อะไรอะครับผมคิวอะ
เอ้ยสกอร์แม่งบัก
โอ้โห
เอ้ยเข้าตัวพี่เฉยเลยสกอร์บักว่ะ
พี่ลาดอุ้ย
เอ้ยรัดอะไร
อะไร
ไอ้เอ้าจะพูดอย่างนี้ไม่ได้
โอ้พี่ลาดอะครับดูดิ
เอ้ยพี่จริงพี่ไม่ได้ยิงว่าสกอร์มันบักแค่พี่
โอ้ จบแล้วอะครับคือแบบ ผมตั้งใจเล่นนะครับ ผมไม่ได้คิวเลยสี่คิวพี่ทีมเก็บหมดเลยอะครับทุกคนก็ผมไม่ได้กล่าวนะแต่ว่า
โอ้ นะ
คือทีมเดียวกันเขาต้องแบบช่วยกันคิวใช่ไหมพี่
ใช่
อ่ะผมโดนแซวผมโดนแซวผมโดนแซว
เอ้ยใครยิงปาล์มวะ เอ้ยมาทำน้องผมได้ไงครับ
ตรงไหนวะ ตรงไหนผมไม่เห็นเลย เอาเฮ้ยโดนกระทะอย่างเดียวตรงไหนอะ
เอ้ยตรงไหนวะ
มันไม่ได้คิวอีกแล้ว
ตรงไหนวะ เอ้ยมันยิงอะตรงไหนวะมองไม่ทันเลย
กูจบแล้วไม่ได้คิวอีกแล้วอะครับคนดูดูดิอะไรอะ
โอ้ มันหายไปไหนแล้วปาล์มพี่มองไม่ทันเลยเมื่อกี้
โอ้จบแล้วอะครับงอนแล้วครับไปคนเดียวก็ได้ครับ
โอ้เดี๋ยวพี่ขับรถให้มาเดี๋ยวพาไปฆ่า
โอ้โหจบแล้วอะครับเหลือ13คนผมไม่ได้คิวเลยอะครับทุกคนดูดิ
เอ้ยมันบั๊ก ใช่พี่มันบั๊ก
ว่าน่าเกลียดอะครับผม
น่าเกลียด ปาล์มมันบั๊กปาล์ม
โอ้โห โอ้บั๊กอีกแล้วว่า
เร็วเร็วมาพี่เร็ว
เพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็ต้องแบบเป็นคนขับรถให้ผมนะ
อะไรมาอะไร โอ้ลูกพี่จะไปไหนครับลูกพี่
อ่าไป ขึ้นพีกดีกว่าครับพีกดีกว่าครับลูกน้อง
ลูกพี่ดีกว่า
ใช่ครับ ไอ้เหลือ 13คนแม่งเลยไม่ได้คิวใครเลยอ่ะ
เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวผมขับไปส่งแล้วลูกพี่วิ่งบวกเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมวิ่งกลับมารับ
แล้วลูกน้องก็รอชุบลูกพี่ด้วยนะ
โอ้
ไปตรงไหนวะไม่มีคนแล้ว
เม
โอ้
โอ้ ผมขับรับรองเจอคนแน่นอน
โอ้โหอยู่ไหนหมดวะ
ทางนี้
เอ้ยไม่มีเลยโอ้ตายห่าหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวพาไปหาคน
โอ้โห13คนไปไหนหมดวะแล้ว ไม่เจอเลย
ไอ้คนละคันเลยเปล่า
มาแอบแซบ
เอ้ย
ไปมาบวกได้บวกได้ไป
ยิงมาไหนลูก
ขับไปดิ
ยิงมา
ขับ
เออเนี่ยขึ้นเขาเนี่ยยิงเลย
ไปจี้ตูด ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ผมอยากบวกซึ่งหน้าผมไม่อยากรับหลังใคร ไป
โอ้ยจะเดือดนะรอแตกเองแล้วเว้ย
ไป ไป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 
ไอ้ my friend
ไปดิ ไปไปจากหน้าพี่ต้องปาดหน้า
โอ้ยอย่างงี้ต้องตีครัว
ตีคู่ตีคู่อย่า
โชว์ความแรง
ตีคู่มันเอา
โอ้มันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมว่ะ
ตีคู่มันพี่อย่างนี้ อย่างนี้ต้องตีคู่อย่างนี้ต้องตีคู่ โอ้โหชนเลยเหรอ
โอ้พี่ว่าพี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหมันไม่ยอม
พี่ไม่ไหวแล้วพี่อยากเห็นช็อตมันว่ะ
ตามมาเดี๋ยวผมพี่ขับไล่มันเดี๋ยวผมดักนี่ มันจอดเหรอ เอ้า
เอา <laughs> โอ้ยบัก
อะไร อะไรวะโอ้
อ้าวจิ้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 ว จิ้วจิ้วจิ้ว
เอ้ย ขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอพี่
อะจิ้วจิ้ว
แม่งเอ้ย
โอ้ยไอพี่อุตส่าห์ช่วยยิงเมื่อกี้
กูโดนแล้ว
โอ้
เหี้ย
โอ้ปาล์มพี่ไม่ได้ใช้ปืนเลยไม่ใช้ปืนพกยิงกับปาล์ม
อะไร มันอะไรพี่จะเล่นผมขออย่าแย่งอย่าแย่งขอร้องขอร้องขอร้องจริง
อะไรเห็นเหรอ
ขอร้องจริงน้องขอตัวนี้น้องขอตัวนี้
โอ้ยังไงอะปาล์ม
ไอ้ตัวนี้น้องขอตัวนี้น้องขอ
ว่าตายเองวะ
อ้าว ตัวนี้น้องขอตัวนี้น้องขอตัวนี้น้องขอ
เอาไปเลยเอาไปเลยไปให้ไปให้ โอ้โคตรไก่อะครับโอ้โคตรไก่ โอ้ทำไมชิคเก้นอะไรเงี้ยป้า โอ้
แม่งไม่ได้คิวอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เก็บของเผื่อโอ้โหของไปโคตรดี
แม่งเอ้ยอะไรอยู่มันไม่ได้คิวอีกแล้ว
โอ้ปาล์มเป็นไงโอ้ปาล์มพี่8 คิวแล้วว่ะ
ผมศูนย์คิวอะพี่
โอ้
โอ้อะไรอ่ะ
โอ้ลูกพี่ไม่ได้คิวโอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอ้โคตรว้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกน้องเอาสกอร์ไปแปะให้อะ เดี๋ยวเอา
โคตรเกลียดคำว่าไม่เป็นไรเลยวะ
ตัดต่อไงตัดต่อเดี๋ยวเอาชื่อปาล์มแปะเอา
แม่งเอ้ยโอ้ไม่ได้คิวเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
โอ้โหคลิปนี้โคตรเหี้ยบอกเลย
<laughs> โอ้ปาล์มต้องไปฝึกความเร็วนะความเร็วของมือนะปาล์มต้องไปหัดใจมือใหม่
พี่ต้องหัดพี่ต้องอย่าหัดโกงเนี่ย
เอ้ยโกงอะไรวะ
โตไปไม่โกงอ่ะพี่เคยได้ยินไหม
อันนี้แก่ไปไม่โกงเลยปะ
แต่สำหรับพี่โตไปไม่รัด
โอ้ปล่อยเวลาโอ้ยโอ้เริ่มลาแล้วตอนเนี้ยเอาไม่อยู่แล้วนะ
โอ้โหโอ้โหอะไรวะ
นี่ปาล์มต้องเสียใจไป เหลือตั้ง10 กว่าตัวเอ้ยเหลือตั้ง9 ตัว เอ้ย 8 ตัวเลยพวกนี้
โอ้เก้าตัว โอ้โหเอ้ยมันอยู่ไป
โอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่างนี้ต้องไปต้องพาลูกพี่ไปคิวแล้วอย่างงี้ อ๋ออ๋อ
อย่าอย่า กูโดนล้าน
โอ้ ปาล์มได้ฆ่าตั้งตัวนี้ปาล์มตัวนี้ให้
เออไม่
จัดเลยลูกพี่โอ้โคตรไก่อะครับ
โอเค แล้วพี่ตั้งไอวอลอะไรมันอยู่ตรงนู้น
โอ้พี่ตั้งผิดพี่ตั้งผิด
มันอยู่ไอวอลนู้น
โอ้พี่ตั้งอ่อยเฉย
ตัวนี้ผมขอตัวนี้ผมขอผมพูดจริงผมเอาได้
จะดีเหรอ
ผมเอาได้ ได้ดีมันมาแล้วมาแล้ว พี่ อ้าว เอา
<laughs> เออโอ้
ได้
โอ้โอ้วิ่งวิ่งอู้ยเจ็บเจ็บ
เหี้ยเอ้ยคิวเดียวอะไรวะ
โอ้
โอ้
พี่ป่าพี่ว่ามันบั๊กว่ะ
โอ้
บั๊กป่าวะ
มันอยู่ที่พี่มันไม่บั๊กหรอก
เอ้ยเหลือตั้ง
คิวเดียวอะครับ
เอ้ยตั้ง3 ตัวปาล์มพี่จะให้ปาล์มนะ ปาล์มระวังแตกปาล์มบนบ้านมี
บ้านไหนอะ
เอาหลังมึงอะหลังมึงอะหลังบนเราเนี่ย
หลังโอ้ ย
หลัง รอปาล์มรอแอบแซบแอบแซบ
โอเคแอบแซบโอ้โหกูไม่ได้คิวกูเงืดกูอีกมาดิ
ปาล์มรอตรงนั้นนะปาล์มเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้เอง ได้ไหมได้ไหม
โอ้เจ็บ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 มากมันเจ็บมากแต่ไม่ได้คิว
โอ้ ปาล์มลองแตก
ระเบิดนี้ โอ้ไม่คิวอะครับ
โอ้เข้าหัวไปเม็ดหนึ่งเมื่อกี้ยิงกูเดี๋ยวเพื่อนยิงกูสิ
ดาวอีกแล้ว
โอ้โคตรไก่เลย โอ้เรียบร้อยอะไรวะนะ
โอ้โอ้เอากูแตกกูแตกโอ้
โอ้ชิบหายแล้วปาล์ม
แม่งเอ้ยงูหงิดว่ะ
เฮ้ยปาล์มไม่เป็นไรปาล์มแต่พี่เอาให้
เอ้ยมันเจ็บมากพี่มันเจ็บมาก เออได้นะโอ้โห
โอ้โหโอ้ headshot อ่ะ
นั่นแหละครับ คลิปกูแต่พี่ทีมได้คิวเยอะ เอ้ยหัวแตกหัวแตก หัวแตกพี่ทีมหัวแตกกันนะอุ้ยโอ้โห
โอ้โหมือไม่นิ่งมือไม่นิ่ง มือลั่นไป
เกือบไม่เป็นไร สู้
ก็มือพี่ลั่นไปเอง โอ้ อยู่ไหนวะ
รอบหน้าผมขออีกคลิปนะ รอบหน้าผมขออีกคลิปนะ
ไอ้สองโผล่หน้ามาไอ้สองโผล่หน้าเพื่อน
หงุดหงิดที่เฮ้ยใจเย็นใจเย็น สู้เขาโอ้โหคนดูจริงไป5ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจครับผมสู้เขา my friend
แตกปะวะ
เอาดิเอาดิต้องได้ต้องได้ต้องได้
มาดิครับ ก็กลัวไหมล่ะครับ
เฮ้ย2-1พี่2-1พี่ ผมว่าพี่ได้ผมว่าพี่ได้ โอ้ยเขาหัว1 เมตรโอ้โหก็สวย โอ้สวยเกินนะครับ เหยียบหินพี่เหยียบหินขึ้นหินขึ้นเลยเอาหิน อ้าวโอ้โห
โอ้ โอ้โอ้กำจัดปัดปอกอะครับ
โคตรสวยอะครับทำไมกูไม่ได้แบบนี้วะ ผมว่าพี่ได้ผมว่าพี่ได้ยังไงพี่ก็ต้องได้ เชื่อดิเหลือตัวเดียว
M79 ลอยมาปั้ง
ถ้าพี่ไม่ได้พี่ คือไก่ตัวหนึ่งอะถ้าพี่ไม่ได้ตัวเนี้ยตัวสุดท้าย
โอ้โหไก่วะ
ได้
อยู่ไหนวะ ไอ้
เรียบร้อย เอ้ยพี่ไม่เอาดิไม่เอาดิ อุ้ย อุ้ย
โอ้โหโอ้โคตรเจ็บเลย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห มันแอบแซบมาแล้ว
ปามันทำไม
โอ้โหแล้วมันโยนเหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย นี่ไงต้องเจอของจริงนี่สายยนต์ระเบิดโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันอยู่ไหนวะ หัวแตกหัวแตก
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไงอะ
โอ้หัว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 
ไอ้โอ้กูแตก
จานใจเย็นจาน
โอ้โหเอ้ยมันเลงล่างไม่ได้ว่ะมันเสร็จ
หัวแตก อุ้ย จานจานใจเย็นจาน
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้
ช็อตอื่นโคตรโหดทำไมช็อตนี้เล่นไม่ได้
โอ้มันแหงนหน้าลงไม่ได้ปาล์มพี่ก็แค่อ่อยให้มันไงแบบให้มันเอาที่หนึ่งไปอะไรเงี้ย
จบแล้วเฮ้ยพี่
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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  งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด